มาดูที่ศึกอุ่นเครื่องกันบ้างที่เราจะไปเจอกับญี่ปุ่นนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้เราคุยกันใช่ไหมว่าเราไปเจอกับทีมตะวันออกกลางเท่านั้นเลยมันน่าจะ
เกมอุ่นเครื่อง ใช่ อืม
ครับ
มีเกมอุ่นเครื่องอีกสักเกมหนึ่ง
อืม
ปรากฏว่า
แปลว่าเขาอยู่ในแผนนะแปลว่าอยู่ในแผนว่าจะนัดทีมตะวันออกกลางเตะอุ่นเครื่องเหมือนกัน
ไปแบบปิดด้วย
เตะแบบปิด
ใช่เตะแบบปิดนะคะแต่ปรากฏว่าก็เนี่ยแหละยกเลิกไปแล้ว
เออ
ยกเลิกละ
นะคะ
แต่ว่ามีเหตุผลนะว่ายกเลิกเพราะอะไรใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีอย่างที่บอกว่าก่อนจะมีเกมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นใช่ไหมคะวันที่ 1 มกราคมนี้เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมทีมแหละค่ะก่อนที่จะไปเจอศึกเอเชียนคัพ 2023 คือนอกจากนี้ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่ามีรายงานนะคะว่าเขามีการลง
อืม
booking ไว้แล้ว
อืม
ว่าเดี๋ยวจะไปเจอสักแมตช์หนึ่งที่จะจัดอุ่นเครื่องกับตะวันออกกลางเพื่อเตรียมตัวก่อนนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเป็นรายงานออกมาเลยว่ายกเลิกเกมนัดนั้นค่ะเนื่องจากมาซาทาดะอิชิอิค่ะหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยเขาบอกว่าคือต้องการจะซ้อมแท็กติกล้วนๆเลยก่อนที่จะเปิดสนามไปพบกับคีร์กิสถานก็เลยยกเลิกไป
อืม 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 อันนี้ก็คือเป็นความต้องการของทางโค้ชทีมชาติเองทางอิชิเอง
อืม
ใช่อืม
นะซึ่ง มาลองเรามาลองคิดดูมันก็มีเหตุผลเหมือนกันแหละนะครับโอเคอาจจะน่าเสียดายเกมอุ่นเครื่องกับทีมใดสักทีมหนึ่งซึ่งน่าจะนัดได้อยู่แล้วเพราะว่า
ครับ อืม
อืม
ทีมในตะวันออกกลางที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก สายอาเซียนเนี่ยมันก็ต้องมีแหละแล้วก็เขา
อาเซียนอ่ะ เออ
ค่ะ
ก็อาจจะอยากจะต้องการเจอกับเราไอ้เรื่องนัดเนี่ยไม่น่ายาก
ครับ
อืม
ไม่น่ายากแต่ว่าอิชิอาจจะมองว่าถ้าเตะเนี่ยมันก็ต้อง
คือเวลาไหม
หนึ่งวันเต็มๆที่จะต้องเสียไปกับการเตะตรงนี้
คือ
เออ
ต้องเข้าใจได้ว่าเราเพิ่งเปลี่ยนโค้ชไงพี่กุยน้องกุ๊กกิ๊กนะฮะ
ถูกต้องเป็นโค้ชใหม่เนี่ยเขาอาจต้องการทำความเข้าใจกับนักฟุตบอลเรื่องแท็กติกที่เขาต้องการมากกว่า
ใช่ ใช่นะครับคือมันไม่เหมือนทีมอื่นที่โค้ชเขาคุมทีมมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม ก็
อืม
นักฟุตบอลเข้าใจแท็กติก
รู้ทางอยู่แล้วมีคู่มือ
ใช่ใช่
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แล้ว
ใช่
แต่อิชิเพิ่งเข้ามานะฮะคือคนที่เข้าใจแท็กติกอิชิมันก็มีแค่นักเตะที่เคยร่วมงานกันในสมัยที่คุมสมุทรปราการ
อืม ค่ะ
และสมัยที่เคยคุมบุรีรัมย์นะฮะ
บุรีรัมย์ อืม
อืม
ส่วนคนอื่นที่ไม่เคยร่วมงานก็ไม่รู้แหละว่าแท็กติกของอิ
อืม
อืม
ชิเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยอิชิเองต้องการซักซ้อมทำความเข้าใจตรงนี้กับนักเตะทีมชาติไทย
ใช่
ใช่ใช่
อืม
คิดว่าประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของเวลาเพราะมันเป็นทรัพยากรที่มันขอเพิ่มไม่ได้อะ
เออ
อืม
เออคือทุกคนมันมีเวลาจำกัดแค่นี้โดยเฉพาะอิชิอิอย่างเงี้ยโอ้ยต้องมาทำความเข้าใจนักเตะตั้งกี่คน
อืม ใช่เพราะฉะนั้นหลังเกม
อืม
อืม
กับญี่ปุ่นก็คือก็โอเคลงในเรื่องของแท็กติกอาจจะหยิบเอาสิ่งที่เห็นในเกมกับญี่ปุ่น
ค่ะ
มา เรียกว่าคุยกับนักเตะอีกทีหนึ่งแล้วก็ ผมต้องการอะไรจากพวกคุณบ้าง
เออ
อืม
ซักซ้อมแท็กติกเพราะวันหนึ่งวันที่จะหายไปกับเกมที่ต้องไปเตะอุ่นเครื่องก็ มันถ้าเกิดว่าเอามาใช้ในการแบบเข้มงวดเรื่องแท็กติกว่า
อืมว่าควรจะยังไง
ทดลองทดสอบให้มัน
จับคนนี้ชวนคนนั้นเออ
ชัดๆเน้นๆมันอาจจะได้ประโยชน์กว่า
อืม ครับแต่จริงจริงๆแล้วผมก็เสียดายเหมือนกันนะ
ค่ะ
เสียดายเหรอ
อย่างน้อยนะน่าจะมีบททดสอบอีกสักแมตช์หนึ่ง
อืม สักหน่อย
อ่า
นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าถ้าไม่อุ่นเครื่องแบบปิดกับทีมจากตะวันออกกลางเนี่ยถ้าหากว่าอิชิเขาอยากลองเกมเนี่ยเขาก็น่าจะ
หนึ่ง
นัด
อุ่นเครื่องกับบางสโมสรนั่นแหละ
ใช่ใช่เชิญ
อืม
นะครับน่าจะทำได้
สโมสรสักบางสโมสรมาขอเตะด้วย
อืม อืม
อืม
น่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็
อ่า
ถ้าว่าเราจะมีเกมอุ่นเครื่องก็ตามโปรแกรมเดิมไม่มีแทรกเข้ามา
ตามโปรแกรมเดิมใช่ค่ะวันที่ 1 มกราคมนะคะเจอกับญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเข้าเอเชียนคัพผลนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกโปรแกรมนะคะถ้าไปดูเนี่ยเราอยู่กลุ่ม
ครับ
F นะคะรอบแรกวันที่
อืม
16 มกราคมจะเจอกับคีร์กิสถานค่ะแล้วก็วันที่ 21 มกราคมเจอโอมานวันที่
อืม
25 มกราคมก็จะเจอกับซาอุดิอาระเบีย
ใช่
งานหนักงานหินอยู่นะ
อืมมันหนักอยู่แล้วแหละฮะเอเชียนคัพในรอบสุดท้ายนะเมื่อก่อนนะคือยิ่งกว่านี้นะเมื่อก่อนมี
ใช
16 ทีมเนี่ยโอ้โหมันจะมีแต่ทีมเก่งๆเข้ามา
่
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่มไปเป็น 24 ทีมนะมันยังพอมีทีมที่ระดับเดียวกับเราหรือว่าอ่อนกับเรานิดนึงแหละเข้ามาบ้าง
อืมอืมอืม
<laughs> นะฮะ
อืม
อันนี้ก็อยาก ลุ้นอยู่ลุ้นในเรื่องของ
ค่ะ
การถ่ายทอดสดนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยมันก็มีหลายๆคู่ที่มันก็น่าดูนะ
อืม ใช่บางอย่างเราก็อยากจะดูอ่ะอืม
อย่าง เออเพราะว่ามันทีมอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้เขาก็มาเตะใช่ไหม
ผมเชื่อว่าแฟนคลับโซนนึงมินอยากดูเกาหลีอยู่แล้ว
ใช่
แฟนคลับมิโตมะแฟนคลับเอนโดหรือว่าแฟนคลับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็อยากดูญี่ปุ่นอยู่แล้ว
อืม
ถูก
มันมีกลุ่มไหนที่มัน
ถูกไหม
ต้อง
น่าสนใจอย่าง
เออ
อืมแต่ก็อย่างที่บอกอะถ้าสมมติเขาจะขายเขาก็
กลุ่ม A นี่จีนเจอกาตาร์
ใช่
ขายเป็นแพ็ค
แต่เขา จะขายยกแพ็คทั้งหมด
อืม
มัน
51เกมเงี้ยแต่ว่า
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติแหละสำหรับฟุตบอลในทัวร์นาเมนต์ในรอบสุดท้ายเนี่ยเขาแบบ
อืม
มันสามารถแบบว่าขอแบบเจรจา
จริงๆมันน่าจะแย
ยาก
เงื่อนไขซอยอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
กแพ็คได้นะแบบว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าน่า
ยาก
ยากอะ
เขาจะสามารถขายได้อีกหลายแพ็คนะเอา
เออ
จริง
จริงๆอ่ะ
อืม
ก็ไปขาย
อืม
ทาจิกิสถานขายอินเดีย
ใช่
ใช่ไหมแพ็คไทยก็ขายแพ็ค
อืม
อืม
ไทยไปคุณอยากซื้อเต็มแม็กก็เรื่องได้แต่ถ้าคุณจะซื้อแพ็คของคุณเลยก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่เคยเห็นนะ <laughs> รอบสุดท้าย
เออแต่มันจริงอาจจะ
ทั้ง
ใช่ป่ะ
ทั้งฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเอเชียนคัพนะไม่เคยเห็นการแบ่งแพ็คขายแบบนี้นะก็ต้อง
อืม
อืม
ดูแต่ผมก็เชื่อว่า สุดท้ายเราน่าจะได้ดู นะฮะ
ก็ได้ดูวิธีไหน
เชื่อได้ไหมเนี่ย วิธีธรรมชาติอ่ะ
ญี่ปุ่นกับเวียดนามเนี่ยถามว่ามันไม่น่าดูเหรอญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียใช่ป่ะ
น่าดูสิ ใช่
เออ
เออ
ใช่ไหม มีอะไรอีกอะนี่อันนี้คือกลุ่มรอบแรกนะเกาหลีใต้เนี่ยเกาหลีใต้ก็อยู่กับมาเลเซียก็
อืม อืม
อาจจะระดับหนึ่งแต่ว่าไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงไทยเราดูทุกนัดอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
นะครับ
และอย่างทีมอย่างซาอุดิอาระเบียทีมร่วมกลุ่มกับเราเนี่ย
ใช่
อืม
ก็น่าดูเหมือนกันนะโรเบโตมันชินี่มาเป็นกุนซือเนี่ยนะฮะ
น่าดูนะ
ใช่แล้วอย่าลืมว่าพอเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยมันน่าดูทุกคู่แล้วนะ
อืม
ใช่
มันเข้มข้นมากขึ้นอ่ะ
ก็
อืม
อืม
แม่อ่ะก็เราก็รอลุ้นกันว่าจะได้ดูไหม
อ่า
พูดมาว่าก็แล้วก็โอ้ย
นะครับ หรือว่าดูด้วยวิธีไหน
ก็รบกวนผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ใช่ค่ะอยากดูอ่ะ
วิงวอน
วิงวอนก็แล้วกันนะฮะ
ขอ
อืม
อยากดูเอเชียนคัพนะครับ
วิงวอน
ขอความเมตตาผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนี่ย
เราจะไปลงขันกันเองก็ไม่ไหวอะ3 คน
ครับ
ทุนเราไม่สูงขนาดนั้น
หมดตัวเลยจ้า
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา